ครับ สวัสดีครับ ผมทันตแพทย์ชวนันท์องค์ชวลิตนะครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายทอดความรู้สึกของผมที่มีต่อคุณครูของผมนะครับ คุณครูวนิดาลอยชื่น หรือว่าที่ผมและเพื่อนๆเรียกกันว่ามิสปุ๊นะครับ ซึ่งเป็นคุณครูของผมตั้งแต่สมัยผมยังเป็นวัยรุ่นนะครับ วัยหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ในสมัยนั้นก็คือ มิสปุ๊ก็ได้สอนให้ผมรู้จักการดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือใครก็ตาม ซึ่งมิสปุ๊ก็สอนในการทำให้ดูมาตลอดชีวิตนะครับ
คนที่ด้อยโอกาสกว่าครับ
ทุกวันนี้มิสก็ยังทำให้เห็นอยู่นะครับ อย่างสมัยก่อนตอนที่ผมเป็นลูกศิษย์ของมิสนะครับ ไม่ว่าครั้งไหนที่ผมเหนื่อยกาย มิสปุ๊ก็จะเป็นที่พักที่พึ่งพิงให้นะครับ หรือเวลาเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ยมิสปุ๊ก็จะคอยรับฟังนะครับ แล้วคอยให้คำปรึกษานะครับ หรือจะสวดภาวนาอะไรให้ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ หรือบางครั้งกางเกงขาดก็ยังต้องวิ่งเข้าไปหามิสปุ๊ครับ คือมิสปุ๊ดูแลเราเหมือนเป็นลูกลูกๆของมิสนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้วันนี้ตัวเราจะอยู่ห่างไกลกัน เพราะว่ามิสมีภารกิจต้องไปดูแลเด็กที่ต่างจังหวัดที่เขาได้โอกาสกว่าพวกเรานะครับ แต่ว่ามิสปุ๊ก็ยังอยู่ในใจพวกเราเสมอนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวาทีนะครับ เป็นลูกศิษย์ของมิสวนิดาครับ เป็นลูกศิษย์ของมิสตอนเรียนมัธยมครับ ก็มิสปุ๊เนี่ยสอนคริสตศาสนา โดยตัวโดยปกติแล้วตัวผมเองเนี่ยนับถือศาสนาพุทธครับ จริงๆไม่ได้เรียนกับมิสโดยตรง แต่ว่าลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยก็สนิทกับมิสค่อนข้างจะมาก ทั้งๆที่ไม่ได้เรียนกับมิสโดยตรง เพราะว่ามิสเนี่ยเป็นคนใจดีนะครับ แล้วก็คอยเอ่อสอนสิ่งดีๆให้กับเราอยู่เสมอนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มิสสอนกับเราเนี่ยครับไม่ค่อยได้สอนจากการเป็นเรียนหนังสือหรอกครับ แต่ว่ามิสเขาทำให้เห็นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เราเรียนจบไปแล้วเนี่ยมีวันหนึ่งได้ข่าวว่ามิสเนี่ยไปลาออกจากที่อัสสัมชัญนะครับ ไปเป็นคุณครูคอยดูแลชาวเขา เราก็แปลกใจมากว่าเออทำไมล่ะทำไมเออมิสเขาเป็นคนดีเนอะละทิ้งความสบายที่แล้วก็เงินเดือนที่ได้มาเนี่ยไปอยู่กับชาวเขาที่เอ่อไม่ได้สร้างผลตอบแทนอะไรให้กับมิสเขาเลยครับ ก็พอเราเคยไปเยี่ยมมิสที่ตรงแม่แจ่มอะครับมิสเขาพอดีเขาทำดูแลชาวเขาอยู่บริเวณแถวๆนั้น ก็ปรากฏว่าค่อนข้างจะลำบากมากเลยครับ ที่จะผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตในเมืองมาครับ แล้วก็อยู่ๆจะย้ายไปอยู่ที่นั่นเลยนะครับแล้วเขาทำด้วยใจทุกอย่างครับ แล้วก็ทำให้ยังไงครับทำให้สิ่งที่ผมเคยคิดว่าตัวเองได้ทำบุญแล้วทำอะไรแล้วเนี่ยเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยครับ แล้วก็ทุกวันนี้นะครับทุกครั้งที่เราทำบุญหรือว่าจะบริจาคอะไรเนี่ยเรารู้สึกอยู่เสมอเลยว่าสิ่งที่เราทำไปมันเล็กน้อยมากครับ ถ้าเทียบกับสิ่งที่มิสเขาก็ทำอยู่ มิสเขาเขาเรียกว่าเป็นการอุทิศตัวครับ อุทิศตัวเพื่อให้คนที่มิสไม่รู้จักใครก็ไม่รู้ครับ อุทิศตัวเพื่อให้คนที่เขาไม่มีโอกาสทางการศึกษาที่ดีครับ แล้วก็ เขาเอาตัวเขาเข้าเข้าแลกครับอืมนะครับเพราะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยผมก็พยายามใช้ชีวิต ตามแนวทางที่มิตรเขาเป็นตัวอย่างให้นะครับก็คือว่าอะไรที่เราพอจะบริจาคหรืออะไรพอที่จะทำเพื่อคนอื่นได้เนี่ยเราพยายามไม่ปฏิเสธนะครับ ก็ยังไงขอบคุณมิตรด้วยครับที่สอนเราให้เป็นคนดีแล้วก็ ขอบคุณมิตรจริงๆครับ
สวัสดีครับ ผมอติรุต ตันบุญเจริญ ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่งผู้พิพากษาศาลจังหวัดเพชรบุรี ถ้าพูดถึงครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิต และยังอยู่ในความทรงจำของผมแล้ว ชื่อของครูวนิดาลอยชื่น หรือมิสปุ๊ของลูกศิษย์จะเป็นชื่อแรกที่เด่นชัดขึ้นมาในความทรงจำของผมเสมอ สิ่งที่ผมประทับใจในตัวมิส และใช้เป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตของผมเสมอมา ก็คือการอุทิศตนเพื่อผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน มิสได้ทิ้งโอกาสของตัวเองจากโรงเรียนเอกชนในกรุงเทพมหานคร ไปเติมเต็มโอกาสให้แก่น้องๆ ในอำเภอแม่แจ่ม อันห่างไกล สิ่งนี้เองที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมในฐานะข้าราชการคนหนึ่ง ที่ต้องอุทิศตนเต็มกำลังความสามารถรับใช้ประชาชน ไม่ว่าจะยากดีมีจน หรืออยู่ในถิ่นทุรกันดารแค่ไหน ผมขอขอบพระคุณมิสเป็นอย่างสูง ที่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ศิษย์คนนี้มาโดยตลอด และรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จะเป็นกำลังใจให้ครูที่แท้ของผมทำหน้าที่เพื่อเติมเต็มโอกาสให้แก่น้องๆในบ้านพิพัฒน์กนกพรต่อไป